นิดาเป็นไรอ่ะนิดามันเป็นไรเป็นเย็นไข่หรอนิดาเป็นไรขอขอสามิามิวิสาิอย่าเพิ่ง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 ออกมาอย่รอรอรอีบไปแล้วิเ่บ เป็นอะไรนะทำได้ทเสร็จแวคลิป okay. ี้เอาเอาไเไปยมั่โอเคเอาไปโอยตายไมนเป็นอะไรมมนเป็นอะไรมันเย็นหาวเลโดดน้ำเลย